ผมฟ้าประทานออกมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยากถ่ายรูปมาถ่ายน้ำฟ้าประทานได้นะครับ ถ่ายเลยครับ ถ่ายเลยครับ FC หลายฟ้าประทาน ครับผม FC ฟ้าประทานเยอะนะครับ ให้ยีลาถ่ายรูปน้ำเนี่ยไอ้ เจ้าฟ้าประทานนะครับ เข้าข้อก่อน ทีมงานเจ้าถิ่นเจ้าภาพนะครับ สุดหล่อสุดหล่อ ฟ้าประทาน ทีมงานบินบอระบือนะครับ
สิแล้วอะไรดิโอ้ยบ่ได้เฮ็ดว่า
จัดการเลยล่ะ